มาดูคันนี้กันครับกวักมือเรียกเข้ามาเลยนะครับ กับตัวของ Toyota Corolla Cross ครับนี่เป็น 1.8 Hybrid Smart นะครับ ตัวเริ่มนะครับ แล้วก็ได้เครื่อง Hybrid ด้วย เอางี้ดีกว่าโจทย์ใครนะมีอยู่ในหัวนะให้หารถสักคันหนึ่งนะ ประหยัดพลังงาน ออปชันบางทีไม่จำเป็นไม่ต้องเยอะมาก เน้นราคาถูกเน้นราคาประหยัดนะ แต่สมรรถนะที่ได้นี่ก็คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ ก็นี่เลยคันนี้ปีใหม่ด้วยครับ 2021 นะ แล้วก็ตัวของโมเดลนี้ก็มากับสีเทานะครับ สวยๆนะ เดิมรอบคันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยทรงนี้ วิ่งกันเยอะมากบนท้องถนนนะ รถสมัยใหม่ รถบ้านเราเนี่ยตอนนี้มันต้องแบบนี้แหละ เตี้ยไปอยู่ยากครับผมบอกเลยนะ แล้วก็สูงไปบางทีก็โครงเครงอ่ะนี่แหละกำลังดีนะครับ ลุยได้นะครับ ลุยถนนในทุกสภาวะได้เฮ้ยอย่างน้อยฝนตกมาฝนอะไรมามันก็ลุยได้อุ่นใจนะครับ แล้วก็สเปคแบบนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ ด้วยความที่เขาเป็นตัว 5 ประตูความอเนกประสงค์มันก็เกิดขึ้นเลยนะพอเป็น 5 ประตูปุ๊บอเนกประสงค์เลยนะครับ เปิดท้ายได้ คุณจะพับเบาะพับอะไรก็ได้ เอาของวางก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งวันหนึ่งคุณต้องไปขนต้นไม้อะไรมา หรือแม้กระทั่งต้องการแบบใส่ท่อยาวๆ มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ สวยงามผู้หญิงชอบ ผู้ชายก็ชอบนะครับในสเปคแบบนี้ การขับขี่ก็ดีภายในเขาก็สวยงามนะครับ ผมก็เน้นในโทนของสีดำเป็นหลักทั้งในตัวของเบาะหรือแม้กระทั่งตัวหลังคาโดยรวมทั้งหมดนะ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็ใกล้มือไปหมดเลย การขับขี่เขาก็ง่ายด้วยเฮ้ยสเปคแบบนี้ใครชอบนะครับ บริโภคน้ำมัน 23 กิโลเมตรบวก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  เยอะมากสำหรับสายประหยัดถูกใจมากๆครับ เอานะครับ ถ้าเกิดใครหารถใช้งานคันหนึ่งรถเดินทาง หรือแม้กระทั่งใช้เป็นรถครอบครัวประจำบ้าน แล้วเดี๋ยวนี้บ้านเราบางทีมันไม่ได้ใหญ่โต บางคนซื้อเป็นทาวน์เฮาส์เป็นทาวน์โฮมหรืออะไรสักอย่างที่จอดรถบางทีมันมีแค่คันเดียวนะครับ มีขนาดก็กำลังดีจอดได้ สนใจทักมาครับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้นนะเรทผ่อนอยู่แค่ประมาณ 12,000 บาทครับ ถูกใจใครรีบกริ้งกลางมาเลยที่เบอร์นี้นะ 0837777747 และ 0837777757 งั้นวันนี้รถสวยโดนใจแม็กขอเสนอคันนี้แล้วกัน Corolla Cross 1.8 Hybrid Smart
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it.